สวัสดีครับผมโอเร่นะครับจาก ฟอร์ดพัทยาเหนือนะครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณลูกค้านะครับมาชมเจ้า Wildtrak นะครับ
Hold me close till I get up.
แต่งชุด Hamer นะครับผม
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
สำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับเราเพิ่มความดุดันนะครับด้วยสตูปหน้านะครับทรงฟิตนะครับรูปกระทิงนะครับผม
I don't wanna miss a beat. And on and on.
ต่อมานะครับเสริมความหล่อเข้ามาอีกนะครับด้วยกระจังหน้า Raptor นะครับ และไฟนะครับเป็นไฟมัสแตงนะครับวงแหวน แอล อี ดี นะครับ และเสริมความหล่อนะครับด้วยชุดกันชนหน้า Hamer นะครับผม
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
ไฟหน้ามัสแตงนะครับพร้อมไฟ daytime นะครับและวงแหวนนะครับผม ด้านล่างนะครับจะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับ ชุด Hamer นะครับ เพิ่มความหล่อนะครับให้กับรถคันนี้นะครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
สำหรับเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับเสริมความดุดันนะครับด้วยชุดกันชนเหล็กนะครับด้านหน้านะครับเป็นชุด Hamer นะครับและเราทำการนะครับยกนะครับอีกสองนิ้วนะครับด้วยชุดยกไอรอนแมนนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดยกไอรอนแมนกันนะครับ เราเพิ่มชุดยกไอรอนแมนเข้ามานะครับให้กับ รถ Wildtrak คันนี้นะครับ กลุ่มสไตล์ออฟโรดเรารู้กันเป็นอย่างดีครับว่าชุดยกไอรอนแมนนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างของเรานะครับผม ด้านข้างของเรานะครับ เพิ่มความหล่อนะครับด้วย ล้อแม็กนะครับลาย Marvel Star นะครับผม ตอนนี้ครับพร้อมกับยาง เอ เอ็ม พี นะครับ ขนาดยางนะครับ สามศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า นะครับขอบ ยี่สิบ นะครับ เราไปดูกล้ามยางนี่เป็นมัดๆเลยนะครับ เพิ่มความโหดนะครับให้กับเจ้า Wildtrak คันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม ต่อมานะครับด้านบนนะครับเราจะเสริมความดุดันนะครับ ด้วย ซุ้มล้อนะครับขนาดเก้านิ้วแบบบุตรนะครับ ด้านข้างของเรานะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับลายโคนนะครับพร้อมด้วยอักษร Ranger
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And We'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
ด้านหลังนะครับ ลูกค้าก็จะถอด sport bar ออกนะครับ และใส่ roll bar เหล็กของ Outrider นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้ครับผม ด้านท้ายนะครับ ไฟนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับผม ดูแล้วโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับรถคันนี้ ต่อมานะครับ ชุดกันชนหลังนะครับ เป็นกันชนเหล็ก Outrider นะครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns.
สำหรับโปรโมชั่นของ Ford พัทยาเหนือนะครับ บอกได้เลยนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ หรือดาวนะครับ ต่ำนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ และสุดท้ายนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ช่อง YouTube Channel นะครับ Ford พัทยาเหนือนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ